สวัสดีครับ พบกับเรา InFuture นะครับ วันนี้นะครับเราจะมาสอนการใช้งานเซ็นเซอร์วัดอุณหภูมิ แล้วก็แสดงผลผ่านหน้าจอ LCD นะครับ โดยอุปกรณ์ก็จะมี ESP32 นะครับ DHT11 นะครับ จอ LCD I2C 1602 นะครับ การ wiring สายจอ LCD นะครับ เราจะ wiring โดยที่ SDA ครับจะเข้าขา 21 นะครับ แล้วก็ SCL จะเข้าขาที่ 22 นะครับ
เรามาทำความรู้จักกับโค้ดกันนะครับ โดยบรรทัดแรกนะครับ จะเป็นการเรียกใช้ library ของจอ LCD I2C นะครับ บรรทัดที่ 2 เราจะเป็นการเรียกใช้ library ของ DHT นะครับ บรรทัดที่ 3 จะเป็นการกำหนด pin ของ DHT นะครับ และบรรทัดที่ 4 จะเป็นการกำหนด type ของ DHT ในที่นี้ก็คือ DHT 11นะครับ บรรทัดที่ 7 นะครับ จะเป็นการกำหนดจำนวนตัวอักษรของจอ LCD I2C นะครับ ส่วนบรรทัดที่ 8 จะเป็นการกำหนดแถวของจอนะครับ ในคำสั่ง setup นะครับ เราจะกำหนด serial begin อยู่ที่ 9,600 นะครับ แล้วก็ DHT begin นะครับ ส่วนในคำสั่ง loop นะครับ เราจะกำหนด H คือค่าความชื้นนะครับ ส่วน T ก็คือค่าอุณหภูมินะครับ Serial print นะครับ จะเป็นการแสดงผลข้อความผ่าน Serial Monitor นะครับ โดยจะเป็นข้อความค่า humidity และค่า H ที่เรากำหนดไว้นะครับ และถัดมานะครับจะเป็นค่า temperature และค่า T ที่เรากำหนดไว้ เป็นหน่วยองศานะครับ ถัดมานะครับจะเป็น LCD set cursor นะครับ จะเป็นการกำหนดตำแหน่งของตัวอักษรและบรรทัดของตัวอักษรนะครับ ที่ใช้แสดงบนหน้าจอ LCD นะครับ ส่วน LCD print นะครับ จะเป็นการแสดงข้อความบนหน้าจอ LCD นะครับ ในตำแหน่งนี้เราจะใช้ delay ที่ 2,000 นะครับ หรือ 2 วินาทีนะครับ และ LCD clear นะครับ จะเป็นการเคลียร์หน้าจอ LCD นะครับ
เราจะ wiring สายโดยการต่อ VCC ไปที่ 5 โวลต์นะครับ แล้วก็ต่อกาวเข้ากับกาวนะครับ และต่อ SCL เข้ากับ GPIO 22 นะครับ และต่อ SDA เข้า GPIO 21 นะครับ การ wiring สาย DHT11 นะครับ เราจะต่อขาบวกเข้าที่ 5 โวลต์ และต่อขาลบเข้าที่กาวนะครับ โดยสัญญาณเราจะต่อที่ GPIO 5 นะครับ จากนั้นก็ทำการอัปโหลดโค้ดลงไปที่บอร์ด ESP32 ของเรานะครับ พวกเรา InFuture ขอขอบคุณทุกท่านที่รับชมครับ สวัสดีครับ